Urbanista Phoenix หูฟังไร้สายที่รองรับการชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ตัวแรกของโลก
สวัสดีค่ะ กล้วยรีวิววันนี้กลับมาอีกแล้วขอถามหน่อยในยุคสมัยนี้มีใครไม่ใช้หูฟังบลูทูธบ้างคะ กล้วยเชื่อว่านะตอนนี้หูฟังบลูทูธเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองบางทีเวลาที่เราเดินทางเนี่ยแล้วเราอยากจะฟังเพลงหรือว่าคุยโทรศัพท์เนี่ยใส่บลูทูธติดหูไว้เนี่ยมันก็จะไม่รบกวนคนอื่นนะคะแต่บางครั้งเนี่ยลืมชาร์จแบตเอ้าพอจะใช้งานปรากฏว่าไม่มีแบตและตอนนี้ Urbanista ก็ออกหูฟังรุ่น Phoenix ออกมาค่ะตัวนี้เป็นหูฟังที่รองรับการชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ตัวแรกของโลกเลย
สำหรับแบรนด์ Urbanista เป็นแบรนด์เครื่องเสียงและหูฟังชื่อดังจากประเทศสวีเดน และเทคโนโลยีการชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ก็ได้รับการจดสิทธิบัตรไปเรียบร้อยแล้วสำหรับสีของรุ่น Phoenix นะคะ มีมาให้เลือก 2 สีด้วยกันนั่นก็คือ Sand Gold แล้วก็ Midnight Black ค่ะ ซึ่งสีที่กล้วยเลือกมาในวันนี้นะคะ จะเป็นสี Sand Gold เรามาดูกันที่การออกแบบของหูฟัง Urbanista Phoenix รุ่นนี้กันดีกว่าค่ะ ซึ่งจะเป็นหูฟังแบบ In-Ear ชนิด True Wireless นะคะ ออกแบบมาให้มีขนาดเล็กสวมใส่ได้อย่างกระชับไม่หลุดร่วงระหว่างการใช้งาน และสำหรับตัวเคสเนี่ยอาจจะดูแปลกตาไปสักหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวแผงดำๆที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เนี่ยก็คือแผง Solar Cell Power Foil ที่ใช้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นั่นเอง
ทีนี้เรามาดูในกล่องกันบ้างดีกว่าค่ะว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะคะเปิดกล่องออกมาเนี่ยก็จะมีสายชาร์จมาให้นะคะสำหรับตัวสายชาร์จเนี่ยจะเป็น USB-C นะคะแล้วก็มีสายคล้องหูฟังค่ะนี่นะคะเอาไว้คล้องคอนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยส่วนตัวจุกหูฟังนะคะก็จะมีสำรองมาให้ถึง2ขนาดด้วยกันค่ะโดยจุกหูฟังนะถ้าหากว่าเพื่อนๆซื้อไปแล้วหาไม่เจอนะคะมันจะแอบอยู่ที่ช่องตรงนี้นะทุกคนนี่ตอนแรกกูก็หาไม่เจอค่ะเก็บไว้มิดชิดมากเลยนะและนอกจากนี้นะคะก็จะมีคู่มือมาให้ค่ะแล้วก็ใบรับประกันนะคะและนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เขามีมาให้ในกล่องนะคะทุกคนในส่วนของการใช้งานหูฟังนะคะจะเป็นการเชื่อมต่ออย่างรวดเร็วผ่านบลูทูธ 5.2 ค่ะแล้วก็สามารถใช้งานสูงสุดได้ 8 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะคะและเมื่อใช้งานร่วมกับเคสเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ 34 ชั่วโมงเลย
ทีนี้เรามาดูสเปคของเจ้า Urbanista Phoenix กันบ้างดีกว่าค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมกับ driver ขนาด 10 มิลลิเมตรและ Moving Coil เป็นส่วนประกอบช่วยให้รายละเอียดเสียงต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น และยังมาพร้อมกับไมโครโฟนตัดเสียงที่สามารถตัดเสียงรบกวนต่างๆ ที่อยู่รอบตัวทำให้รับเสียงสนทนาของเราได้อย่างชัดเจน เทคโนโลยีบลูทูธ 5.2 เชื่อมต่ออุปกรณ์พร้อมกันได้ 2 ตัว และแน่นอนค่ะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือจุดเด่นของ Urbanista Phoenix นะคะ ตัวเคสที่มาพร้อมกับแผง Solar Cell Power Foil เพียงแค่นำตัวเคสไปวางไว้ในที่ที่มีแสงส่องถึง ไม่ว่าจะเป็นแสงธรรมชาติหรือแสงในอาคาร ก็จะสามารถชาร์จไฟให้กับหูฟังได้แล้วค่ะ และเพื่อการใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆโหลดแอปพลิเคชัน Urbanista Audio โดยการ pairing ครั้งแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเปิดฝาเคสเอาไว้ค่ะ และถ้าหากเพื่อนๆจะใช้งานคู่กับแอปพลิเคชันนะคะ จะต้องเปิดฝาเคสเอาไว้ตลอดเวลาค่ะ เพื่อคงการเชื่อมต่อไว้
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างค่ะ
ซึ่งในหน้าแรกก็จะบอกชื่อรุ่นหูฟังของเรา ปริมาณแบตเตอรี่ของหูฟังทั้งสองข้าง และปริมาณแบตเตอรี่ของตัวเคส และนอกจากนี้เราสามารถปรับโหมดการใช้งานจากตรงนี้ได้ด้วยค่ะ ซึ่งก็จะมี 3 โหมดด้วยกันนะคะ Default แล้วก็ ANC แล้วก็ Transparency
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวกล้วยจะทดสอบโหมด ANC แล้วก็โหมด Transparency ให้ทุกคนดูนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญนะคะ เชิญพี่บูมจาก T3B มาเลยค่ะ
พี่บูมกล้วยจะทดสอบโหมด ANC แล้วก็ Transparency Mode ก่อนอื่นบอกก่อนเลยนะว่า ANC เนี่ยเป็นโหมดตัดเสียงรบกวนจากภายนอกนะคะ แล้วก็ส่วน Transparency Mode เนี่ยจะเป็นโหมดที่เราสามารถที่จะใช้หูฟังบลูทูธได้ แล้วก็ยังได้ยินเสียงจากคนภายนอกด้วย พี่บูม มีเรื่องนินทาอะไรกล้วยนะ เดี๋ยวพูดมาได้เลย
อ่ะตอนนี้คือกล้วยได้ยินทั้งเพลงได้ยินทั้งเสียงพูดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้เพลงเล่นอยู่นะทุกคนเห็นปะเพลงเล่นอยู่นะคะกล้วยก็จะได้ยินเสียงพี่บูมพูด
อ่ะ อ่ะพูดกรอกหูอย่างนี้ก็ได้ยิน
ได้ยิน
พูดไกลๆอย่างนี้ก็ได้ยิน
ได้ยิน
พูดใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้ยิน
ได้ยิน
อ่ะแล้วไงต่อหมวดต่อไป
โหมดต่อไปนะคะจะเป็นโหมด ANC ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยจะตัดเสียงรบกวนจากคนรอบข้างออกไปเลยนะ
อ่า โอเค ยังได้ยินอยู่ไหม
เดี๋ยวใจเย็นยังไม่ได้กด
ต้องกดให้ดูด้วย
นี่นะคะ เดี๋ยวกล้วยจะกดเป็นโหมด ANC
ได้ยินไหมนิดนึงแบบนิดนึงได้ยินป่ะ ได้ยินไหม นิดนึงก็ไม่ได้ยินเหรอ อย่างเงี้ยได้ยินเปล่า
อุ๊ย อันนี้ได้ยินพี่บูม
<laughs> คือถ้าต้องใกล้มากๆถึงจะได้ยินใช่ไหม
ใช
อ่ะ
่
อ่ะสมมติหันหลัง
แต่ถ้าเกิดพี่บูมพูด
ไม่หันหลังหันหลังหันหลัง อ่ะ ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเขาให้ตัวเองยกนิ้วหนึ่งนิ้ว เขาให้ตัวเองยกนิ้วสองนิ้ว อ้าวแล้วทำไมเอานิ้วลงอ่ะ
พูดอะไรอะ
<laughs> จะพิสูจน์ยังไงให้คนดูรู้ว่าตัวเองไม่ได้ยินอ่ะ
โอเคค่ะ พอละพอละพอละเราจะทดสอบให้ดูกันเท่านี้นะคะ
อ่ะ อ่ะ
ไปค่ะ พี่บูม ไปค่ะ เชิญเชิญค่ะเชิญ
แค่นี้เหรอ เชิญมาแค่เนี้ยนะ ได้ยินไหมเนี่ย
เปิดมาหน้าที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น Charging Case Status ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าถ้าหากว่าเคสของเราเนี่ยโดนแสงจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กล้วยจะทดสอบกับแสงไฟในอาคารให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนนะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกล้วยจะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าถ้าหากว่าเคสเนี่ยได้รับแสงนะคะ ตัวหน้าจอตัวนี้จะเป็นยังไง เห็นไหมคะ ซึ่งตรงนี้นะ ถ้าหากว่าเคสเราได้รับแสงเต็มๆนะทุกคน ตัว เขาเรียกว่าอะไร ตัวเข็มไมค์เนี่ยก็จะอยู่ในระดับกู๊ดนะคะ แต่ว่าอันนี้น่าจะไฟน้อยไปหน่อยนะ เพราะฉะนั้นยังไม่แม็ก เดี๋ยวกล้วยจะลองเร่งไฟให้ทุกคนดูนะ กล้วยจะเปิดไฟให้มันสว่างกว่านี้อีก เห็นไหมเห็นไหมทุกคนตอนนี้กล้วยเปิดไฟสว่างสุดเลยนะคะ ตัวไมค์ที่วิ่งเนี่ยก็มาจะมาสุดอยู่ตรง max เลยค่ะ แต่ถ้าหากว่ากล้วยอ่ะเอามือไปบังแสงอย่างนี้นะทุกคนเห็นปะ การรับแสงก็จะรับได้ไม่เต็มที่นะคะ แต่ว่าก็ยังชาร์จอยู่ค่ะอ่ะทุกคนเมื่อกี้กล้วยอ่ะทดลองการชาร์จด้วยแสงไฟ LED ในอาคารไปแล้วนะ ทีนี้เราออกมาดูกันข้างนอกนะ ซึ่งตอนนี้เป็นแดดตอนประมาณบ่าย 2นะคะ เรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดแล้วชาร์จไว้อย่างนี้เนี่ย แสงที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะอ่ะตอนนี้นะคะกล้วยเปิดฝาแล้วก็เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะอ่ะเพื่อนๆดูนะคะ นี่ ส่วนนี้เดี๋ยวกล้วยจะ หันเข้าหาแสงอาทิตย์แบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราอยู่ข้างนอกอีกนิดนึงเนี่ยเราอาจจะไหม้ได้นะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้อากาศจะเย็นๆนิดนึงนะ และหน้าต่อมานะคะก็จะเป็น Light Charging History นะคะ ตัวนี้ก็จะแสดงประวัติการชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ก็จะมีทั้งแบบ 24 ชั่วโมง 30 วัน แล้วก็ทั้งหมดนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ
และในหน้าต่อมาเพื่อนๆสามารถปรับแต่งเสียงได้ตามใจชอบ หรือตามประเภทเสียง audio ที่เพื่อนๆกำลังฟังอยู่ จะชอบเสียงใสฟังเพลงสไตล์แจ๊สขาล็อกขาแดนเบสหนักๆ ฟังแล้วโยกหัว ก็เลือกจาก EQ Preset ตรงนี้ได้เลย
และหน้าสุดท้ายหน้านี้นะคะจะเป็นหน้า Setting ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะมากดเลือกฟังก์ชันได้นะคะว่าฟังก์ชัน Long Press เนี่ยเพื่อนๆจะตั้งเป็นอะไรค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เข้ามาตั้งตรงนี้นะคะ หูฟังด้านซ้ายเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ Voice Assistant ค่ะ แต่ว่าอันนี้กล้วยเข้ามาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ กล้วยจะเลือกเป็น Volume Down ค่ะ แล้วก็ทางขวาเนี่ยกล้วยก็เลือกใช้เป็น Volume Up นะคะ ก็แล้วแต่สไตล์การใช้งานของแต่ละคนค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็จะยังมี Automatic Power Saving นะคะ ให้เพื่อนๆเลือกได้อีกด้วย แล้วก็มี In Ear Detection ค่ะ สรุปแล้วหูฟัง Urbanista ตัวนี้นะคะ หลังจากที่กล้วยได้ทดลองใช้งานมา 1 เดือนนะทุกคนมันตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลยค่ะ เชื่อหรือเปล่าว่าตั้งแต่ใช้งานมานะ กล้วยอ่ะยังไม่เคยที่จะเสียบ USB ชาร์จตรงนี้เลยค่ะ เวลาที่ออกไปไหนนะคะ เราก็แค่เอาหูฟังของเราเนี่ยออกมาแล้วก็วางไว้บนโต๊ะค่ะ รับแสงแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงในอาคารหรือว่าแสงจากธรรมชาตินะคะ ก็ได้หมดเลยค่ะ
แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะว่าจะไม่มีแดดให้เราชาร์จ เพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อนแดดแรงแทบทุกวัน ในส่วนของการป้องกันน้ำนั้น Urbanista Phoenix สามารถป้องกันน้ำได้ระดับ IPX4 เพื่อนๆ สามารถที่จะใส่ออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งได้อย่างสบายเลย ดูคลิปจนมาถึงตอนนี้อยากเป็นเจ้าของ Urbanista Phoenix ตอนนี้บริษัท vgadz เป็นบริษัทตัวแทนจำหน่ายสินค้า Mobile Accessory และ Gadget อย่างเป็นทางการ มองหาสติกเกอร์ Touch by vgadz มั่นใจได้เลยว่าได้ของแท้แน่นอน และยังมีการรับประกันการใช้งานอีก 1 ปี ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 490
เป็นยังไงกันบ้างคะรีวิวกันให้ดูแล้วกล้วยว่าหูฟังจาก Urbanista PHOENIX ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันมากๆเลยค่ะ และถ้าหากเพื่อนๆอยากได้ไปใช้งานนะคะ เดี๋ยวกล้วยใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ค่ะ สามารถที่จะไปกดสั่งซื้อกันได้เลย และสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปจนมาถึงตอนนี้นะคะ ดูคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะคะ และตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งช่องทางให้ได้ติดตามกันนั่นก็คือ TikTok ค่ะ สามารถไปกดติดตามกันได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย